สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมครับผม วันนี้ผมจะพามารีวิวร้านผัดไทยไข่หมึกรสเด็ดครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าร้านครับ ในช่วง บ่ายๆครับ เดี๋ยววันนี้จะมี เพจหนึ่งครับมารีวิวครับผม นี่มาพบกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเพจ ช่องหนึ่งครับ มารีวิว
Okay.
ผัดไทยครับผมวันนี้
ตอนนี้มีคนมารีวิวครับผม
เดี๋ยวจะพามาชมครับ นี่เขาก็จะมาถ่ายพวกอาหารพวก กุ้งพวกอะไรนี่ครับ ก็มีคนติดต่อมาครับ พอเขาสั่งไปแล้วเขาก็ทานอร่อยเขาก็มารีวิวครับผม ร้านของเราก็ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆครับ ร้านของเราจะเปิด 9 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ หยุดทุกวันอาทิตย์ครับ ถ้า จะมาก็โทรมาสั่งได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับ เพื่อโทรมาสั่งก่อน ถ้ามาสั่งที่หน้าร้านก็ลูกค้าน่าจะเยอะครับผม ช่วงก่อนเที่ยงนี่โอ้เยอะครับ มาก็จะมารอนานครับนี่ครับ ตามที่เห็นครับ ยืนรอนานครับในช่วง 11 โมง บ่ายๆนะ ก็เยอะครับ พอลูกค้าเริ่มติดนะครับ แต่ละเมนูนี่อร่อยทุกเมนูครับ ของสดๆทุกวันนะครับ กุ้งสดทุกวันครับ หอย กุ้งปลาหมึกสดๆ ของเราก็จะเป็นของสดทุกวันนะครับ ใช้กุ้งปลาหมึก หอย ไม่ว่าจะเป็นหอยเบคอนอะไรก็ สดๆครับผม ก็หมดทุกวันครับ ลูกค้าก็จะมาเต็มร้านทุกวันทุกวันเลยนะครับ แต่อยากมาทานนะเดี๋ยวก็ประมาณสักบ่ายสามครับบ่ายสามแล้วก็จะประมาณลูกค้าก็จะ ยังไม่มาเยอะเท่าไหร่ครับแต่5 โมงก็เยอะนะครับ5 โมง6 โมงเยอะครับ สถานที่ก็เจริญราษฎร์ 7ครับ แถวพระราม 3ครับเจริญราษฎร์ 7 แยก 7 ซอยอยู่ดี 3ครับ ตรงหน้าธนาคาร UOB ครับ ถ้ามาทางเจริญราษฎร์ 7ก็เข้ามาก็จะเป็นตรงเข้ามานะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรง แล้วก็เลี้ยวซ้ายทีนี้ก็ตรงเข้ามาเลยครับ แล้วก็จะอยู่ตรงซ้ายมือครับผม ตรงหน้าธนาคาร UOB ครับ ถ้ามาก็ผ่านมาก็ชิมได้ครับ
ใหญ่ๆทั้งนั้น
แต่ทางร้านจะใส่ห่อแล้วครับช่วงนี้ก็
โอ้กุ้งใหญ่ๆ
ใส่ห่อครับ จะเน้นใส่ห่อครับผม ยังไม่ใส่จานนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นออนไลน์เยอะครับสั่งทางแอปเยอะมากครับ แต่นี้เราก็จะผัดสดๆนะครับ เส้นจะมีวุ้นเส้นก็มีครับมี2เส้นครับผม2เส้นครับจะเป็น วุ้นเส้นกับเส้นจันทร์ครับผม ไข่ก็จะไข่สดๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่ปลาหมึกครับไข่ปลาหมึกที่รวนเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็จะมาผัดใส่ผัดไทยอีกทีนึงครับนี่อันนี้ก็จะเป็นผัดไทยไข่ปลาหมึกครับ ทุกคนเคยทานไหมครับ ถ้ายังก็มาทานได้นะครับ อร่อยมากครับเมนูเด็ดเลยครับ ขายดี วันหนึ่งก็หลายโลอยู่นะครับ มันจะเป็นผัดไทยไข่ปลาหมึกครับ นี่เด็ดของร้านนะ เมนูนี้ขายดี ไทยกุ้งก็ขายดีนะครับ อันนี้จะเป็นกุ้งสดครับนี่กุ้งปลาหมึก ก็ทะเลครับ สดๆนี่จะเป็น ผัดไทยไข่ปลาหมึก ผัดไทยไข่ปลาหมึกกับผัดไทยทะเล2ห่อนี้ นี่น่าทานไหมครับหน้าตาน่าทานมากครับ ถ้ามาแถวนี้ก็อย่าลืมนะครับ แวะชิมได้ครับนี่มาจะไม่เห็นเลยร้านผัดไทยไข่หมึกรสเด็ดครับ หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้ครับพิมพ์ไปเลย ร้านผัดไทยไข่หมึกรสเด็ดครับ พิมพ์ไปแล้วก็จะขึ้นมานะครับนี่ในช่วงเย็น นี่ก็จะเย็นๆนะครับวันนี้เก็บบรรยากาศทั้งวันมาให้ดูครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ